อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันพุธ ที่27พฤศจิกายน2567เมื่อวันจันทร์กับพวกเขาพี่น้องรุด เลขมันออกกัน162ล่างก็คือ71บ่เขาเนาะพี่น้องบ่เขา81 91มีบ่มีแต่71เนาะพี่น้อง81ก็มี91ก็มีเห็นบ่71บ่มีบ่เขาได้อพี่น้องเด้อ เลขมีที่มาบ่เขา เลขมีที่มาไม่เข้าหลุด เอามาตามกันต่อมีเขาไม่หลุดได้อพี่น้องเด้อ เมื่อแรง สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเลขมีที่มา27 67เลขมีที่มา วิ่ง บน ล่าง 0 0กับ1บ่แม่นเลข7ได้พี่น้องเลข1 เลขหนึ่ง เพิ่นเน้นให้ศูนย์พี่น้อง เด่นศูนย์รองหนึ่ง 03 06 07 08 แต่ว่ารูดเอารถพี่น้อง แต่ศูนย์ รูดศูนย์เอาเลยพี่น้อง 09 นี่ศูนย์กับหนึ่งก็มีแล้วนี่ ขีบบ่มีแต่02 04 05เนาะพี่น้อง 14 16 18โอ้17ออกไปแล้วเพิ่นขามเลย17ออกไปแล้วเพิ่นขามเลย ขาม17บ่แน่เด้อมาได้เด้อ19 เลขสามตัว 503 6 1 4 สองคู่สองหางเลขสามตัว ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นติดศูนย์นะพี่น้องเน้นที่30นี่แหละ รองลงมาก็แม่น14สองคู่คือเก่าละพี่น้องบ่หลายคู่ดอก ตัวเน้นตัวเด่นเพิ่น แต่ว่าบางงวดมันก็บ่ได้เข้าตัวเน้นนี่พี่น้องเข้าตัวกันตัวรอง พี่น้องชัดเจนตรงดีล่ะแคปหน้าจอได้พี่น้องได้อลาวพัฒนาเลขมีที่มา มือวันจันทร์กับบ่เข้าดอกพี่น้องมือวันจันทร์หลุด อันนี้ของมือวันพุธที่27นี่ ของใหม่ วิ่ง0กับ1เด่น0รอง1 03 06 07 08 09 14 16 18 19เพิ่นเน้นใน03กับ14เลข3ตัวนี่503 614ได้พี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักหลักศูนย์ก็คือหลุดศูนย์มักหลักหนึ่งก็คือหลุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม มื้อแลง2 ทุ่มครึ่งคอยพี่น้องเฮาโศกหมานสู่ผู้สุคน มันหมานกันทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม